สวัสดีครับชาวเกมเมอร์วันนี้ก็พบกับรายการ GMT Gamer Town นะครับ นี่ผม ในเกม Dead Space นะครับ ก็เพิ่งซื้อมาวันนี้สดๆร้อนๆอุ้ยอุ้ยอะไรวะ นะครับเพิ่งซื้อมาวันนี้นะครับ ก็ไม่รู้นะเล่นไงก็เล่นพร้อมๆกันนะครับ ไปนะครับ โอเค อุ้ยอะไรวะ โอ้เละช่างแม่งไป ผม เล่นตามผมยอมรับเลยว่าผมเล่นตามพี่ ลองเบเกอร์นะครับยอมรับเลยนะ เนื่องจากว่าอยากเล่นมาก แต่ก็กลัวเหมือนกันนะครับ ผมบอกไว้ค่ะผมจะสัญญาว่าผมจะไม่ใช้ปืนอื่นนอกจากพลาสมาพาสเตอร์นะครับ
Cross /158.
ปืนนี้ที่ผมจะใช้นะปืนพลาสมาพาสเตอร์นี่แหละ ผมจะเล่นใช้ปืนเดียวโอ้ยติดแล้ววะ
Now.
อ๋อตัวทำงาน ไปทางไหนวะเนี่ย ด้านนี้ด้านนี้โอ้ จุด
Well, the eye's looking much better today, yes, don't you think? It hurts?
นี่คือไอ้นี่นะครับคนที่เรา ต้องเจอนะครับ
Still hurts? Yes, I'll schedule you for another session tomorrow.
ช่วยเราอย่าสนใจครับวิดีโอกากนะ ไปเราไปต่อนะครับเราเพื่อจะไปเจอคนนั้นนะครับ เราเจอคนนี้ครับที่ผมชอบ
Come on, man.
Patient 4, I remember you.
บ้าไปแล้วนะครับ
Tiedemann said all the key subjects
คนนี้นะเป็นคนที่สัมภาษณ์เราตอนแรกนะครับ
need to be eliminated, terminated.
วันนี้เราสัมภาษณ์เขาตอนแรกเลยนะที่นั่งอยู่ในเครื่องแล้วเจอนิโคที่เดินมานะครับนั่นแหละ
More.
We can both get out of here. Just cut me out of this straitjacket.
ผมไม่รู้นะครับว่าในเรื่องมันเป็นไงนะครับผมก็เล่นไม่เป็นยังไงนะ
No one's getting out of here alive.
Don't do it.
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็เล่นกากมากด้วยซึ่งเน็ตผมเล่นไม่เป็นนะครับ โอเคช่วยปลดล็อกให้เรานะครับ โอ้
There's no escaping from what I've done.
Take it easy, buddy. Just take it easy.
มันบ้าไปแล้วนะปล่อยมันไปนะครับ
Your rig is red. It's red. There's a health pack and a flashlight in that wall locker. You should grab them.
โอเคเลือดเราน้อยครับ เลือดเราเหลือแดงแป๊ดๆเลยนะครับเล่นใช้ไงอ่ะ
Go ahead. Take it.
นะครับ
I won't be needing it anymore.
Open กด E นะครับหยิบมาปุ๊บ อ๋อกด Q ในการเพิ่มเลือดโอเค S
Isaac, we're all gonna burn for what we did to you.
S ครับ ฮะตายเพื่อคุณ โอ้โอ้ เย่ ไม่นะ โอ้ man no not cool ไหนนะกดอ๋อกด I ขึ้นมาเป็น นี่ฮะเป็นของสัมภาระ ไม่รู้ใช้ไง take ออก เมาส์เลื่อนดูเย่ tab อ๋อ tab ไปออก E enter โอเคช่างแม่งไปเฮ้ยยังไม่มีอะไรหรอก โอเคก็มีอันนี้หนึ่งอู้ lift what the
Clark! Isaac Clarke, is that you?
Who are you?
My name is Dana. I'm the one trying to rescue you.
สเตน่า
Why? What's going on?
You're suffering from a unique form of dementia, Isaac.
สเตน่า
Something you contracted on Aegis 7.
นะครับหน้าตาเขาโหดมาก
How do you know that? How do you know all this about me?
Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety.
หน้าตาเขาคุยกันนะ
Why should I trust you?
มองไม่เห็น ว่ะ
Because I'm not the one shooting at you.
ช่างแม่ง โอ้
Fuck.
fuck
Just follow the route I'm sending you.
โอเคนะครับ รอลิฟต์ครับ โอเคนะครับ กด B อู้เย่นะครับไปครับ Save in unlock band เราตามทางสีฟ้านี่ก่อนนะ โอเคครับ ทำให้ผมเสียขนาดไหนเนี่ยโคตรโคตร กลัวสุดๆเกมเฮียอะไรไม่รู้โอ้ชิบ ห้องตาย ครับเป็นเกมที่ทำให้ผมตกใจและกลัวมากที่สุดในเกม บ้าอย่างนี้เนี่ย เกมบ้าอะไรทำให้กูเสียวกัน เฮ้ยทำไมเป็นสีเขียววะ บอกว่ากูไม่เอาสีเขียวกูไม่ชอบ โอเค โอ้ โอเค save แล้วนะครับ โอเค นะครับ save ไปนะครับ ทับอันแรกไปเลยนะครับโอเค save นะครับเหมือนจะว่าโอ้ นะครับ ขอต่อใน part หน้านะครับ นะก็ยังไม่ผ่าน chapter อะไรเลยนะเนี่ย โอ้ ก็ยังไม่ผ่าน chapter ไหนเลยนะครับก็ ขอจบกันก่อนนะครับเดี๋ยว chapter หน้าผมจะเล่นให้จบ chapter นะครับสวัสดีครับ